สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยกันนะวันนี้เราได้เครื่อง Appetizer มาใหม่ไปเอวเอวเอว เอ้า ใครมาเคาะห้องแป๊บนะคะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอาเข้าก่อนเข้าก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
คืออะไร
เอาทำอะไรอยู่เนี่ยอัดวิดีโอเหรอ
อัดวิดีโอกำลังจะทำคลิปไอ้นี่ทำคลิปออกกำลังกายให้ชาวบ้านเขาดู
ไม่ผมเป็นห่วงพี่เอาเดี๋ยวเอาเครื่องออกไปก่อน
เดี๋ยว
ผมเป็นห่วงผมดูข่าว แล้วก็โทรมาพี่ก็บอกพี่ไม่ได้เป็นอะไร
หวังว่า
ก็ดูข่าวพี่ต้องขายรถพี่งานไม่มีแย่มากเฮ้ยทำไมไม่โทรหาผม
ใครจะกล้าโทรหาวะ
โทรมาได้ตลอดเวลาเลยแล้วลำบากอะไรขนาดนี้ถึงกับขายรถเลยเหรอ ไหนเล่าดิทำไมเป็นไร
เอามันก็ขายมันก็ไม่มีตังค์ก็ขายก็มาลงโควิดก็มาลงทุนทำนั่นนี่นู่นไป
ทำไมอ่ะ โควิด อืมไม่แย่เหลืองานไม่มีเลยเหรอ
โอ๊ยรายการได้เท่าไหร่ล่ะ
อืม
รู้ๆกันอยู่
เอา iPad มา ดูรถเลย
อะไรวะ
เอาจริงๆเห็นไม่มีรถไงนี่ดูข่าวที่รีบมานะเป็นห่วงคิดถึง คิดถึงจริงๆแต่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่โทรหากันเลย
มีใคร
พอชชอบไหมพอช
ชอบไหนวะไม่เห็น
นี่ไงรุ่นนี้สวย
มันก็อยากได้อยู่มันก็แพงอยู่ก็เก็บตังค์
เออ ไม่แพงโถคุยกับผมวันละ5,000นะ
ให้เช่าเหรอ
ให้เช่า
ไม่เอาตอนนี้เอาแค่รถอยากได้แค่รถญี่ปุ่นเอาไว้แค่แบบว่าไป
เอาญี่ปุ่นเหรอ
ทำมาหากินแบบไม่ต้องแพงมากก็ได้
ญี่ปุ่นประมาณสัก1 ล้านไหมงบ
เอาล้านเอาไม่เกินล้านนั่นแหละไอ้ที่อยากได้ไอ้ที่เล็งๆไว้น่ะ
ไม่เกินล้านเนาะ22,500ไหวไหมต่อเดือน
จะจ่ายให้เหรอ
ไม่ใช่พี่จ่ายเองแต่ถามว่าไหวไหมนี่มาช่วยคำนวณนะมาช่วยแบบวางแผนชีวิต
เหรอ
ถ้าไม่ไหวก็เอาสักหมื่นต้นๆไหม
เอาหมื่นต้น20,000ไม่ไปหรอก
ถ้าหมื่นต้นๆราคารถ1 ล้านพี่ไม่สามารถที่จะซื้อรถได้เพราะว่ามันจะต้อง
เออ
ส่งเนี่ยเดือนละ22,500แต่ดังนั้นพี่ต้องดาวน์มา200,000นะคือ200,000 กว่าๆนะแต่ตีไว้พื้นฐานว่าไม่ต่ำกว่า200,000 พี่ถึงจะได้ตกแล้วประมาณเดือนละประมาณ15,000โอเคไหม200,000
200,000 โอ้ย ถ้า15,000ได้อยู่แต่200,000พี่จะเอาที่ไหน
อ่ะ นี่ไง200,000บอกแล้ว คิดถึงพี่โทรหาผมได้ตลอดทีหลังนะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องพี่น้องกัน
เดี๋ยว
ไม่ต้องร้อง
จริงป่ะเนี่ย
อ่ะจริง
บอกยาวว่าไงวะทำไมมันให้ขึ้นมา
เอาก็แค่บอกแค่นั้นเองว่ามาห้องพี่พี่ดังจะตายเขาทวงหนี้กันทั้งตึก
ทุกคนเป็นพยานช่วยกันนะ ฟิล์มล้อเล่นมันอำ
ไม่ล้อเล่นผมดูข่าวผมเห็นพี่ลำบากพอผมรู้แล้วแหละผมมาหาเลย ผมมาหาทันที เอาไป200,000โทรมาพี่ก็บอกพี่ไม่ได้เป็นอะไร ก็ดูข่าวพี่ต้องขายรถพี่งานไม่มีแย่มากเฮ้ยทำไมไม่โทรหาผม ไม่ต้องห่วง
จริงเหรอ
จริงดอกร้อยละยี่
เดี๋ยว
ตกเดือนละ40,000 บาท
200,000
ใช่เดือน40,000
ทุกคน200,000ฟิล์มจะให้ลาล่า
ใช่ร้อยละยี่
แล้ว ดอก120
ใช่
นี่เอาเงินกู้มาปล่อย เหรอ
ใช่เอ้ยโหดอกสบายๆอยู่แล้วดอกร้อยยี่เอง อ่ะไปเรียบร้อยละ ผมไปละพี่ นะ120เดี๋ยวเอกสารผมส่งอีเมลมาแล้วก็เซ็นอีเมลไปเลยเนาะ
เนาะ
เซ็นอีเมลเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวก็ยืนยันตัวตนนิดนึง ไป
น้องเอาเงินมาให้200,000แล้วมันก็ กลับ พร้อมกับเงินสดเดี๋ยวเดี๋ยว ฟิล์มเดี๋ยวข้องใจกับเงินอันนี้อยู่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เห็นต้องคิดมากเลยคิดถึงจริงตึกนี้เนี่ยเราชื่อมีหลายห้อง ที่สองเรื่องมาด้วย
โอ้โห แต่มันเปิดกระดานชนวนเลยเหรอ
โทรมาได้ตลอดเวลานี่ขนาดไม่โทรยังมาหาเลย
เงินมันไม่ใช่น้อย
เออขนาดไม่โทรยังมาหาเลยนะลำบากไงนึกถึงกัน
โอเค
200,000ไม่พอก็โทรมาได้
นี่เดินมาส่งเลยนะเนี่ย
อืมอย่าลืมนะ200,000ไม่พอโทรมาได้แล้วมีเพื่อนไหมมีเพื่อนลำบากเลยตอนนี้
ไม่ยังไม่มีใครลำบากเลย
อ๋อเหรอ
ทุกคนค่ะนี่ตังค์ที่ฟิล์มเอาให้นะคะ เดี๋ยวฟิล์ม มารถคันไหน
เนี่ยรถผมครับ
ฮะ
นี่คันนี้ไง
ไหน
นี่
เนี่ย
ทำไม
ฟิล์ม พี่ว่า เอาตังค์คืนไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
ฟิล์มเอาเงินไปดาวน์รถใหม่ดีกว่า ไม่ต้องให้พี่หรอก
เฮ้ยโถให้จริง
ฟิล์มแน่ใจนะว่ารถมันวิ่งได้
เอารถคลาสสิกมันต้องแบบนี้อยู่แล้ว มันต้องขับเรียกว่าติดติดดับดับมันเป็นเสน่ห์
เอ้ย
ผมให้จริงนะ200,000นะ
จริงป่ะ
เออผมล้อเล่น120
ทุกคน ฟิล์มเอารถมาให้เราดาวน์รถ
เอาเงินไม่ให้ดาวน์รถ ตื่นเต้นจนพูดผิดพูดถูก
เอาเงินมาให้ดาวน์รถนะดูเสื้อก็ใส่ผิดทางเอา
อ้าวนี่มันอะไรวะ อ๋อนี่แฟชั่นเหรอ
เดี๋ยวรอดูรถนะว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร
เออ ลำบากโทรมาได้ลำบากโทรมาลำบากโทรมา เจอกัน
เจอกันครับ